ถึงแล้วนะคะ วัดบุไผ่ นั่นฮะ มองจากถนนนี่แบบว่า
ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละติดป้าย
ชัดแจ๋วมากเลยค่ะ เราจะลงไปดูกันแล้วนะคะ
ติดป้าย
นี่เลยขอเชิญ องค์ใหญ่มากค่ะ เห็น ตั้งเด่นเป็นสง่าเลย น่าจะลงตรงนี้นะคะ คิดเอาเดาเอาเอง
คนก็มาเยอะนี่
อ๋อเขาถ่ายกับ
ใช่ไหมอ่ะแม่ ไม่ใช่เขา
เอ๊ะทำไมไม่ใช่
รู้แต่ว่าหมายถึงว่าเขาเข้าทางนี้หรือเปล่า หรือว่าเขาต้อง ถนนนู้นไหมเราจะเข้าไปเลยนะ เดาเอาคิดว่าน่าจะมาทางนี้
ตรงนี้แหละ ไม่ใช่ก็กลับมาไปหมด
เนี่ย นี่แหละ นี่แหละ
ก็เขาติดป้ายไว้น่ะใช่
เขาบอกว่าถึงแล้ว
โน่นโน่นตรงนั้น
ใช่ใช่
เลี้ยวซ้าย
อ๋อมันไปข้างบน
อ๋อขึ้นข้างบน
เราจะขึ้นเส้นบนก็ได้ หรือว่าอันนี้เราลงมาข้างล่างเพราะเราเห็นป้ายแล้วก็เลยตามอะค่ะ
ก็ถึงว่า
Turn left,
ก็ยังว่าน่าจะเป็นตรง
then
นี้โอ้ยสูงน่ากลัวมาก
turn left.
ก็เข้าตรงนี้ หรือจะเลี้ยวตรงหมู่บ้านไทยสามัคคีก็ได้นะคะ มีรถมาไหมล่ะเนี่ย มองไม่เห็นเลย เว้ย
รถมารถมา
เห็นอยู่
ยังสร้างอยู่เลยนะ
น่ากลัวมากเลย โอ้ เข้าทางนี้ดีกว่า อย่ามาเข้าแบบเมื่อกี้นะคะ
ไม่เห็น
อลังการมากเลยค่ะเราจะเข้าไปดูกันเลย
มันขึ้นเนิน
คุณผู้ชม
Turn left, then your destination will be on the left.
ใช้ทั้ง Google Map ทั้งอีตัวนี้เลย Speed Navy นะคะ ถึงแล้วค่ะ บรรยากาศวัด ถนนกว้างมากค่ะ ว้าว ใหญ่โตมโหฬาร เห็นเด่นเป็นสง่าแต่ไกลเลย
Your destination is on the left.
จ้า thank you จ้า <laughs> มีหลวงพ่อคูณนั่งอยู่ตรงนี้ได้เรื่องเกาะนี่เลย โอ้ กว้างมาก กว้างมาก อันดับแรกก็ต้องหาที่จอดรถก่อนนะคะ ตามเข้าไปเลยค่ะ เข้าไปทางไหนแล้วก็ตาม ดูบรรยากาศรอบๆวัดนะคะ
อ้อมดูก่อนแล้วก็จอด
นู่นเน่ นู่นเน่ หลวงพ่อคูณนะคะ จอดตรงไหนดีนะ อ้อมก่อนเหรอ เดี๋ยว
อ้อม
พาอ้อมชมวัดก่อนนะคะ ว้าว ใหญ่โตค่ะ ก็กว้างขวางดีค่ะ นี่ก็คือรูปหล่อหลวงพ่อคูณนะคะ ใหญ่มาก สวยมากค่ะ ดูแบบ น่าเลื่อมใสมาก คนมาถ่ายรูปกันเยอะมาก เลยค่ะ นี่นะคะ อลังการ อลังการ เปิดกระจก เปิดกระจก แน
จาก
่
นี้นะดอกไม้ธูปเทียนได้เลยแม่คุณเนอ นะบูชาดอกไม้ธูปเทียนได้ตรงนี้
น้อง เห็นเด่นเป็นสง่า จอดตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ นิดเดียวนี่สวยงามมาก ขอจอดตรงนี้ด้านหน้าเป็นสระน้ำนะคะ
เลย
สวยมากเลยค่ะ ขอจอดตรงนี้เลยนะคะ จอดฟรีค่ะ ฟรีนี่แล้วใครจะเข้าไปดูก็ขึ้นไปข้างบนนะคะ ขึ้นบันไดไปเดี๋ยวจะพาไปด้วยกันเนี่ยค่ะ เดินไปด้วยกันเลยเนาะ อันนี้คือคลิปแรกค่ะ